สวัสดีค่ะ วันนี้มานานะคะ หลังจากที่เราหว่านปุ๋ยไป1อาทิตย์ เราก็มาดูผลการหว่านปุ๋ยกัน เขียวแล้วค่ะ สวยงามแล้วค่ะ น้ำมากเลยค่ะ สวยงามค่ะ อันนี้จะหย่อมนี้น่าจะหว่านไม่ถึงเนาะที่เป็น รอย พ่อปู่มาซ้ำฉีดยาอีกนะคะ ฉีดยาฆ่าหญ้าอีก นะ ฝีมือขึ้นเนาะ สวยงามไหมคะข้าวของเราเขียวปึ๊ด น้ำได้ค่ะ ดูสวยงามแล้วค่ะ งามแล้ว ตรงไหนหว่านไม่ค่อยขึ้นตรงนั้น น่าจะเป็นคุณผู้ชายนะคะหว่าน ฝีมือยังไม่ถึง แต่ของเราหว่านเองสวยค่ะ เขา ต้องพัฒนาเนาะ เชื่อไหม ว่าไงคะ สัมภาษณ์หน่อยค่ะ สัมภาษณ์หน่อยค่ะ ไม่คุยนะคะ ไม่คุย พูดน้อยต่อยหนัก สวยค่ะ เริ่มสวยแล้วข้าว ตอนแรกดูไม่ได้เลย รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะ เห็นทิวเขาไหมคะ เดี๋ยวหว่านซ้ำอีกรอบหนึ่งก็จะงาม เริ่มโอเคแล้วค่ะ เริ่มสวย เดี๋ยวเราจะมาฉีดฮอร์โมน จุลินทรีย์ไข่กันนะคะ อีกสัก วันอาทิตย์ก่อนเดี๋ยวจะมาฉีด ฮอร์โมนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำไว้ ในการบำรุงเพิ่ม จากที่เราหว่านปุ๋ยมานะคะ1อาทิตย์ค่ะ วันเสาร์เราหว่านเมื่อไหร่ วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ วันอาทิตย์ เราก็มาดูผลอีก1อาทิตย์1สัปดาห์ข้าวเขียวงามเลยค่ะ ปีนี้ใช้หัววัวคันไถเนาะ หัววัวสูตร 16 20 0 ยูเรียมันก็จะมากหน่อยที่16นี่นาเราอยู่ฝั่ง ซ้ายมือนะคะนี่นาคนอื่นเขาฝั่งขวามือของเขาก็จะสวยแต่ว่า มันจะเขียวต่างกัน อันนี้ไม่ได้โฆษณาปุ๋ยนะคะ ฝั่งขวามือนะคะฝั่งนี้นะคะฝั่งขวามือฝั่งขวามือจะเป็นนาของอีกเจ้าหนึ่ง สำหรับฝั่งซ้ายมือจะเป็นนาเรานะคะ เห็นความแตกต่างไหมคะพี่น้อง ความเขียว ปีนี้เราหว่านข้าวได้ห่างมากค่ะ หวานเครื่องเนาะหวานใช้เครื่องพ่น ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่แต่ว่าเราก็ได้มาสามข้าว มาสามหรือมาแซมนะคะภาษาลาวเอิ้นสามเนาะ ภาษาไทยเอิ้นแซม ก็มาสามมาแซมมันก็จะห่างๆหน่อยแต่ความแตกกอของเขานะคะ แตกกอดีนะคะ อันนี้จะเป็นนาคนอื่นเขานะคะก็จะสวยอยู่แต่ว่า ความเขียวมันจะเขียวไม่เท่าของเราหรือเขายังไม่หว่านปุ๋ยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ของเรานี่คือตอนแรกดูไม่ได้เลยดูไม่สวยงามเลย โอ้โห ชื่นใจขึ้นมาแล้วค่ะชื่นใจมากเลยค่ะ ตอนแรก แทบน้ำตาร่วงทำเอง น่าจะเต็มที่ทำเองปีนี้ปีแรกค่ะถ้าพูดไปเนาะปีก่อนๆก็คือพ่อปู่ช่วยทุกอย่าง อันนี้มาดูน้ำดูอะไรเองทุกอย่างหวานเองอะไรเองนะคะ เห็นความแตกต่างเลยค่ะ นาของเรามี7 ไร่นะคะ7 ไร่ ปีนี้เราทำข้าวหอมมะลินะคะข้าวหอมมะลิเราเอามาจากสุรินทร์นะคะ มันจะหอมต่างกันเลยค่ะถ้าหุง เอามาหุงอยู่นางรองคนนางรองหอม เห็นความแตกต่างไหมคะ ปีที่แล้วใช้ปุ๋ยสิงโตพระอาทิตย์นะคะปีนี้กลับมาใช้หัววัวกันไถ
ติดตามฝากรับชมนะคะ บุรินทร์ ฟาร์มค่ะ ช่วงนี้ทำนานะคะ จะมีคลิปมานาบ่อยนะคะ อย่าเพิ่งรำคาญนะคะ ให้กำลังใจกันตลอดนะคะ ขอบคุณพี่น้องเพื่อนๆชาว YouTube ของเราทุกคนนะคะ